เศษ สำหรับ ชาวเราประเทศไทยเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แต่ถ้า หมายถึงระดับสากลก็ได้ คือเป็นวันสิ้นปีว่านั้น วันที่สามสิบเอ็ด นะเป็นวันสิ้นปี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย ขึ้นปีใหม่วันพรุ่งนี้ ไม่ถึงกับพรุ่งนี้หรอกเที่ยงคืนนี่เขาว่างั้นนั่นสากล แบบสากลคือเที่ยงคืนนั่นแหละเปลี่ยน ส่งท้ายปีเก่าที่เที่ยงคืน นัดกันที่เที่ยงคืนนะว่างั้นนะ แหม่ถึงเดียว เพิ่นผู้สารไว้ ลงหู เงินขีดแล้วที่เรานั่งบนสะดวก ให้เราฟังมวยไปฟังให้เราฟังเทศ ส่งท้ายปีที่เที่ยงคืนโอ้นดนัดกันตอนเที่ยงคืนไม่ว่า ตอนหมื่นหมื่นนี่ ปีใหม่ก็มาถึงตอนเที่ยงคืน ปีเก่าก็ส่งปี เก่าของตัวเองนี่ไปให้ปีใหม่ ที่เที่ยงคืน เคยใช้คำว่านัดพบกันนะที่เที่ยงคืนเรานะ เห็นว่าเห็นบ่หรอ นัดพบกันที่เที่ยงคืนนะ นี่พูดภาษา ภาษาสากล ว่ามันหมดปีหมด ปีที่เที่ยงคืน วันธันวาคมกับมกรา มารับคนมาต้อนรับกันที่นั่นส่งกันที่นั่น เราก็รับเอาไปเป็นปีใหม่ นะเป็นงั้น นี่มันเป็นระดับสากลระดับชาวบ้าน ระดับชาวโลกกันเป็นกระแสมวลชนเป็นกระแสสังคมนิยม ที่จะรู้แบบนี้ที่จะเข้าใจแบบนี้ตัวนี่นั่นมันเป็นภาษาธรรมะต้องอย่างนี้ ถ้าภาษาธรรมะมันไม่มีดอกปีเก่าก็มีปีใหม่ก็ไม่มีเนี่ย ทีนี้ชาวบ้านฟังไม่ได้ฟังไม่รู้เรื่อง เรื่องเรื่อง ชาวธรรมเท่านั้นจะฟังรู้เรื่อง แต่ชาวบ้านฟังไม่รู้เรื่องหรอกเนี่ย วันก็ไม่มี เดือนก็ไม่มีปีเก่าปีใหม่มันก็ไม่มีนี่ภาษาธรรมะ ภาษาธรรมอย่างนี้ก็ได้ นนลูกศิษย์ลูกศิษย์พอจะรู้ได้บางโน่น ชื่อว่านายโกอะไรวะเพราะว่าโกนี่อยู่กับเราตั้งแต่เด็กจน อายุ มากขึ้น จึงจากหลวงพ่อไป ตามภาษาชาวบ้านอีกแหละ ถ้าอยู่กับเรามันต้องรู้ภาษาธรรมพอสมควรจึงอยู่ได้ เข้าใจไหม ถ้าคุณไม่รู้ภาษาธรรมและไม่เข้าใจธรรมะอยู่กับฉันไม่ได้หรอก อย่างนี้นะ ท้าก็ได้ท้ามามาจะอยู่กับฉัน อยู่กับฉันได้มามา คนที่จะอยู่กับฉันได้คือคนรู้จักภาษาธรรมบ้างแล้วอย่างนี้นะเข้าใจไหม รู้จะภาษาโลกนั้นไม่มีทางที่จะอยู่กับเราได้อยู่ไม่ได้หรอก ต้องไปแน่อย่างนี้นะ นี่พูดต่อหน้าเขาเลยนะ แล้วก็หลายตัวหลายคนก็เป็นอย่างนั้น จะเป็นเด็กเราก็อาศัยเขาอย่างนี้นะ เราไม่มีเพื่อน แต่เด็กนั้นจะรู้ภาษาธรรมหรือไม่รู้หรือรู้บ้างนิดหน่อยมันก็พออยู่ได้เป็นเด็กใช่ไหมล่ะ พอโตขึ้นมัน มันแรงขึ้นมาแล้วมันรุนแรงภาษาโลกมันรุนแรง แต่ภาษาภาษากระแสชาวโลกเนี่ยมันรุนแรงมันดึงไปแล้ว ถ้ามันมีอิทธิพลอย่างนี้ก็อิทธิพลก็มันรุนแรงคนมีอิทธิพล อิทธิพลในระดับโลกระดับชาวบ้านระดับชาวโลกเขา เขาบอกไปแหละไปก็ไปหาคู่ครอง ไปเป็นสามีไปเป็นภรรยาเขาอย่างนี้นะนั่นนั่นคือโลกนั่นคือภาษาโลกเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นมันอยู่กับเราไม่ได้ ถ้าไม่รู้ภาษาธรรมเนี่ยเราก็พูดแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเขาฟังไม่เป็นไม่ใช่ธรรมดาโกรธซะอีก ธรรมดาเลย ฟังไม่เป็นฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้ภาษาธรรมก็เลยโกรธแทนที่จะได้บุญฟังธรรมแทนที่จะได้บุญเอาบาปด้วย ใช่ไหมล่ะ โกรธพระพุทธเจ้าให้ละนี่ละโลภโกรธก็อย่างว่านี่เห็นไหม ละอะไรละโลภโกรธหลงตัวผลไปโกรธซะนี่ แทนที่จะอยู่เฉย ถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เขาว่านี่ตัวนี้ตรงตรงเหมือนกันตัวภาษาใหม่ชื่อใหม่แต่ยังใช้ได้อยู่ ถ้าไม่เชื่อเชื่อยังไงฉันไม่รู้ฉันไม่เข้าใจ เอออะไรเข้าใจ แต่คุณอย่าลบหลู่นะอย่าดูถูกนะเออนี่อันนี้ ข่มขู่ต่อไปนะ ไม่ข่มขู่ดอกพูดพูดให้ฟังพูดความจริงให้ฟัง ลบหลู่ดูถูกไปนะแทนที่จะได้บุญมันบาปซะด้วยอย่างนี้นะมันคุณอย่าเอาบาปเลยอย่างนี้นะมันไม่ดีดอกใครก็ไม่อยากได้ดอกบาปเนี่ย ทุกข์สนจนจนยากใครไม่อยากได้ดอกเจ็บปวดใครไม่อยากได้ดอกเป็นโรคเป็นภัยโรคนั้นโรคนี้ใครไม่อยากเป็นดอก ถ้าอยากเป็นก็เอามิฉะนั้นก็คุณก็อย่าลบหลู่นะอย่างนี้นะ ลบหลู่มันได้นะไม่อยากได้มันก็ได้นะผลของงานนะ งานคุณทำไว้คืองานอะไร คงต้องมีผลนะงานมันต้องมีผล ปลูกข้าวก็ได้ข้าวนะปลูกมะพร้าวก็ได้กินมะพร้าวอย่างนี้นะงานผลของงาน ถ้าลบหลู่ก็เช่นกัน ลบหลู่จะไปไหนเอาไปบาปมันก็ได้บาปแล้ว <laughs> ลบหลู่ดูถูกก็ได้บาปอย่างนี้นะใช่ไหมล่ะนั่น นั่นได้บาปคือผลของงาน งานของคนคืออะไรคือลบหลู่ดูถูกนั่นนั่นละงาน ผลของมันคือบาป <laughs> เนี่ยมันก็ไปอย่างมันเก่งจำปังคือ แต่รู้ภาษาธรรม เหมือนเลยแต่ไม่เข้าใจภาษาธรรมไม่รู้ภาษาธรรม มันก็ซ้ำเติมตัวเองตัว เด้ออย่างนั้นดอก พ้นปีเก่าวันส่งท้ายเป็นความนิยมเป็น กระแสนิยมเป็นมวลชนนิยมเป็นชาวโลกนิยม ก็ทำตามเขา เพราะเกิดมาอยู่ร่วมโลกกับเขาอย่างนี้นะ เกิดมาเป็นชาวบ้านกับเขาเนี่ย ก็ไปตามเขาไม่ไปไม่ได้ไม่ได้ คนที่อยู่ไหนอยู่ผู้เดียวไม่ได้หรอก ทำให้เขาทำทำให้เขาศีลเขาอยู่กับศีลกับธรรม เนี่ยเห็นไหมอยู่กับศีลกับธรรมอยู่ผู้เดียวก็พอได้อยู่นั่นนะ อยู่พอได้ พอได้ทำไง มองเห็นช่องทางบ้างเอ้ยหลวงพ่ออยู่ผู้เดียว ไปลูกไปอยู่กับท่านบ้าง ไปนอนกับท่านไปเฝ้าท่าน ไปรับใช้ท่านนี่ พ่อแม่ก็ให้โอกาสลูกทั้งหลายอะไรยังไม่ยังไม่โตอย่างนี้นะ มันก็มีพอมีพอดูแลมีพอได้อาศัย เด็กทั้งหลายอย่างนี้นะ ถ้ามันทำโตมาแล้วมันไปอย่างนี้ ไปตามหมู่เขาเนี่ย หมู่เราไม่มีแล้วไปแล้วจะอ้อนวอนให้เขาอยู่เขาไม่อยู่อ้อนวอนให้เขาบวชเขาก็ไม่บวชหรอก บวชก็ทนไม่ได้ทนอิทธิพล ของสังคมโลกมนุษย์ไม่ได้เนี่ย เขาก็สึกไปนั่นนะใช่ไหม ไม่สึกไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สู้เขาไม่ได้อย่างนี้นะ ถ้าภาษาธรรมะก็เรียกว่าสู้กิเลสไม่ได้อย่างนี้นะ ถ้าภาษาชาวบ้านก็สู้เขาไม่ได้ เขาคือไม่ได้ออกชื่อใครนะนะ แต่มันมองภาพรวมก็คือหลายอ่ะเขามันนับตั้งแต่สองคนขึ้นไปมันเขา ใช่ไหม ได้มองอย่างนี้ เขามาจากไหนเขามาจาก หนึ่งเนี่ยไม่ไม่นับว่าเขา นับว่าคุณนับว่าเธอซะอย่างนี้ก็ได้ อย่าไปบอกว่าเขา เขาเนี่ยมันต้องสองคนขึ้นไปตามที่หาไปนั่นนะเขาพวกเขาว่างั้น มันสู้พวกเขาไม่ได้อย่างนี้ มันก็เลยไปตามพวกเขา เหมือนกับพระสึกออกไปไปอยู่กับเขา เออ อยู่มีเขาที่จะเป็นเพื่อนอยู่เลยเห็นไหม เออถ้าพระเนี่ยเป็นเทศเป็นเชียงถือไปก็มีเพื่อนเพื่อนรักนะ เพื่อนรักตามภาษาชาวบ้านตามภาษาชาวโลก มีภรรยานี่เห็นไหม มีเมียนั่นเป็นงั้น ทำไมต้องมีอย่างนั้นโอ้ยตามเขานี่ เขาคนนั้นเขาคนนี้บ้านหลังคานั้นก็มีอย่างนี้ก็ทำตามเขาเพราะเราออกมาอย่างเขาแล้วเราก็ทำตามเขานี่เข้าใจไหม ต้องมองให้มันเป็นเนี่ยมองมันถูก แต่บางคน มีความคิดในรูปแบบของธรรมะมองธรรมะเข้าใจ ไม่มากก็สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีอย่างนี้ ฉันไม่เอา ใครจะทำไมอย่างนี้เหมือนว่า ฉันไม่มี สามีใครจะทำไมอย่างนี้ นะนี่ภาษานักเลงนักหน่อย ใครจะทำไมฉัน ฉันไม่เอาหรอกสามีฉันไม่อยู่เดียว แล้วใครจะทำไม เอางี้ก็ได้ตัว นั่นเขาแข็งพอเขาแกร่งพอเขารู้พอเขาเข้าใจพอเขาจึงใช้คำว่าใครจะทำไมฉันอยู่ผู้เดียวฉันไม่ต้องมีสามีใครจะทำไมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ถ้ากล้าไม่พอนะพูดอย่างนี้เลยใช้คำนี้ไม่ได้ เพราะอ่อนแอ ไม่มีความเข้มแข็งพอ แต่เข้มแข็งพอก็ทำได้เลยพูดได้เลยอยู่ได้ด้วย มีวิธีดูด้วย ทำไมไม่มีสามีอยู่ได้อ๋อมันมีวิธีของฉันอย่างนี้ก็ได้หรอ แม่นบ่ เออเห็นหนังสืออยู่สองหูสามหูปุ่น หูเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นปีใหม่ปีเก่านี่ ถ้าภาษาธรรมะเราเฉย เราว่าไม่มีปีเก่าปีใหม่ มีเหมือนคนว่าเอาเจ้าโลกว่าเอาแต่ทำไม่มี ไม่มีปีใหม่ไม่มีปีเก่า ไม่มีแม้แต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ไม่มี เห็นไหม มีอะไรถ้าจะพูดภาษาสมัยก็มีมันเป็นเช่นนั้นเองนี่มัวเป็นเช่นเองนี่แหละชื่อมัน ถ้าชื่อชาวโลกเขาชื่อว่า ปีเก่าปีใหม่นี่ชื่อชาวโลกชาวโลกเขาว่าเอานี่นะ เดือนสิบสองเดือน ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนอย่างนี้ นั่น อย่างนี้ มันมันมันชื่อของเขาชื่อของชาวบ้านชื่อเขาชาวโลก ตั้งชื่อขึ้นเราพูดกัน ถ้าอยู่เฉยๆมันก็เลยไม่มีชื่ออย่างนี้ ก็เลยตั้งชื่อไว้เพื่อจะเรียกชื่อ เพื่อจะขานชื่อ เห็นไหม มันก็อย่างนี้ นั่นวิธีเข้าใจในธรรม บ้างอย่างนี้นะก็เข้าใจอย่างนี้ ก็ไม่ต้องตื่นเต้นกับใครกับเขาทำไม อยู่กับธรรมนี่เราไม่ต้องไปอยู่กับโลกหรอกอยู่กับธรรม โอ้ยไป เข้าดาวก่อนว่าสัน ไปส่งท้ายไปสวดมนต์ สวดมนต์ข้ามข้ามปีวะ อันนั้นว่าข้ามปี โอ้ยไม่ต้องเป็นปิดสวดมนต์ข้ามปี มันมึงขี้เกียจสวดมันต้องข้ามไม่ข้ามก็สวดมันอยู่นั่นสวดทุกคืนสวดทุกวันนะตัว ข้ามปีจะมาสวดมนต์ครั้งหนึ่งมันขี้เกียจนี่ นั่นตัว จะนึกว่าตัวเก่งเลยนะขี้เกียจเลยนะ ปีหนึ่งก็สวดมนต์ครั้งหนึ่งนะ ไม่เข้าใจนี่ไม่มีหัวคิดนี่ มีแต่หัวเชื่อเชื่อตามเขานี่พูดตามเขานี่ ทำตามเขานี่สันตัว เห็นบ่ ไม่รู้สันดอกครับ ก็อยู่แบบนี้ก็ จะว่าใครสุขใครทุกข์โอ้ยมันพอกันเท่ากัน โอ้ย บวช บวชก็ตายคือเขาแหละเอาว่า แล้วแล้วคนไงคุณคุณอยู่อย่างนั้นคุณไม่บวชนะ คุณจะตายเลยคุณไม่ตายเหรออย่างนี้ก็ตายคือเขาอย่างนี้เนี่ย เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสัจธรรมเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องของเป็นเองมันกำหนดไม่ได้ มันซื้อเอาไม่ได้เหมือนของอย่างอื่น มันขโมยเอาก็ไม่ได้คดโกงเอาก็ไม่ได้ มันเป็นไปตามเรื่องของมันมันเป็นไปตามหน้าที่ของธรรมะสะดวก คุณจะรวยหรือคุณจะสวยคุณจะขี้เหร่คุณก็ต้องตาย นะ คุณจะมีรวยอะไรก็ตาย เนี่ย จะว่าไง จะจนก็ตายจะรวยก็ตายจะสวยก็ตาย จะเก่งก็ตายจะมีความรู้น้อยคุณรู้มากก็ตายอย่างนี้นะ คุณจะไปอ้างอะไรอย่างนั้น คุณอ้างอย่างนั้นคุณคิดว่าฉลาดเลย <laughs> โง่พอๆกัน ผมกับคุณน่ะโง่พอๆกันอย่างนี้เป็นต้น ไม่ได้ฉลาดหรอก เออมันทุกข์มันยาวลำบากไปบวชกันโอ้ยบวชมันก็ตายคือเขา <laughs> เนี่ยจะแข่งกันในเรื่องนี้ไม่มีใครชนะหรอกนะ คนที่ไม่บวชก็ไม่ชนะแพ้เหมือนกันเพราะว่าต้องตายเหมือนกัน <laughs> คนไปบวชก็ตายแพ้เหมือนกัน นั่นเห็นไหม แพ้แพ้เพราะอะไรแพ้อะไร แพ้สัจธรรมมันตัว ความตายนี่เป็นสัจธรรม ความแก่เป็นสัจธรรมความเจ็บไข้เป็นสัจธรรมเห็นไหมสวดตอนเช้านะ ชาติปิทุกขานะใช่ไหม มันไม่หมายว่าฆราวาสญาติโยมหรือ ใครใดๆมันตายทุกคน มันทุกข์ทุกคนถ้าเกิดมาแล้วมาทุกข์ เกิดมาเพื่อทุกข์ไม่ใช่เกิดมาเพื่อสุขตัว ถ้าว่าเกิดมาเอาสุขเพื่อสุขเนี่ยมันงมงายแล้วมันหลงแล้ว มันไม่มีความรู้ถูกต้องแล้วอย่างนี้ สุขกับทุกข์นี่ต้องได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งสุขได้ทั้งทุกข์นี่มันจึงถูก ถูกตามธรรมถูกตามความเป็นจริงถูกตามธรรมชาติตัว คุณจะไปเอาอย่างเดียวนะคุณโง่ตัว ทั้งแก่เขาคนแล้วท่านคนรวยคนจนคนสวยคนขี้เหร่มืด มันก็เหมือนกัน <laughs> มันก็แก่เหมือนกัน ตอนที่จะมาแก่ได้ระหว่างเดินระหว่างเดินทางตั้งแต่เกิดมาถึงแก่นี่มันก็เก็บเจ็บมันก็มีด้วยเก็บป่วยไข้ ปวดหัวปวดท้องวิงเวียน เป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดัน เป็นโรคนั้นโรคนี้ โรคใกล้ที่สุดนั่นมันคือโรคทุกวันกินข้าวทุกวันนี้เอามาแก้โรคเห็นไหม โรคการหิวเนี่ยเป็นโรค การกระหายน้ำเป็นโรคโรคตามภาษาสัจธรรมเนี่ย ถ้าเป็นโรคไม่สบายใช่ไหมนั่นนั่นแหละขันหิวข้าวเราไม่สบายนั่นเราเป็นโรค หากหายนั่นไม่สบายกระหายน้ำอยากดื่มน้ำไม่สบายนั่นแหละเป็นโรคคุณเป็นโรคเนี่ย โรคแบบนี้โรคประเภทนี้โรคชื่อนี้โรคอย่างนี้คุณรู้หรือเปล่าเข้าใจหรือไม่ คุณเดินตากแดดทุกวันคุณก็ ร้อนแล้วนั่นแหละโรค โรคคือความไม่สบายกายไม่สบายใจอย่างนี้ก็ได้ย่อส่วนมาให้มันเห็นชัดเนี่ย แล้วใครไม่เป็นโรคหรอ เป็นโรคมันเป็นสุขเหรอถามหน่อย มันก็บอกเป็นทุกข์นี่ไม่พอใจเนี่ยไม่เอานี่เราได้ไหมล่ะสิ่งที่ไม่อยากได้มันได้ไหมล่ะ สิ่งที่ไม่อยากได้มันก็ได้สิ่งที่ไม่อยากเป็นก็เป็นนั่นคือสัจธรรมมันตัว เพราะนั้นธรรมะเนี่ยวิเศษแท้ดีแท้เพราะรู้จริง ตามเป็นจริงผลที่สุดก็ตายลาจากโลกนี้ไป ยังเหลือแต่ขี้ขวยมันเนี่ย ขี้ขวยมันเนี่ย จะมี ที่ทำกินที่บ้านที่เรือน ห้างร้านบริษัทต่างๆถ้าเป็นภายนอก แต่เป็นไป ในวัดก่อนนี่มีวัดมีโบสถ์มีวิหารมีกุฏิศาลานั่นนั่นขี้ขวยมันตัวมันเนี่ย ไปใส่ละตัวมันโอ้ยไปแล้วเขาไปเผาทิมดอกตัวนั่น นั่นคือสัจธรรมยังที่ที่ขวยมันเลย เป็นภาษาเป็นภาษาอีสานเป็นภาษาดั้งเดิมพ่อแม่ขี้ขวยมัน ขวยนั่นขวยหนูว่าซั่น ขวยนั่นขวยปูว่าซั่น ขวยนี่ขวยอ้นอ้นนี่มันหม่นไปน้ำดินหาหากินหาก หากินหากใหม่หากมั่นหากยังไงกินเนี่ย มันเป็นนิติขี้ขวยมันตัวจังซั่น ไม่มีใครอยู่ดีตลอดไปดอกอยู่อยู่ด้วยกันคือสุขกับทุกข์ อยู่ด้วยกันคือหิวกระหายอยู่ด้วยกัน มันก็สับเปลี่ยนกันไปขาซ้ายขาขวาอย่างนี้ แม้แต่ตาก็ยังเปลี่ยนเห็นไหมเดี๋ยวหลับตาแล้วก็เริ่มตาหลับตาเริ่มตาเนี่ย มันเปลี่ยน ดื่มน้ำก็ไปถ่ายเทออกไหลออกเห็นไหม กินอาหารเข้าไปก็ถ่ายเทออก เอาไปทิ้งเนี่ย มันทำเรื่องเก่าแท้ๆเนี่ยมันทำเรื่องยุ่งยุ่งยุ่งแต่เรื่องเก่า นะ ยากแต่เรื่องเรื่องเก่าในตัวไม่เบื่อเลยไม่นายเลย ไม่ไปเลยไปนิพพานกับพระพุทธเจ้าที่จริงไม่ไม่มีดอกนิพพานอย่างนี้ มีแต่ชื่อมัน แต่ว่าอย่าไปหลงงมงายอะไรอย่างนี้ มีแล้วชื่อมันอย่างนี้ พระนิพพานอยู่วันไหนไม่ว้าวเจ้าอยู่โลกนี้เจ้าก็ยากเพราะโลกเจ้ายังถือเข่าพระนิพพาน เขานิพพานจะกินยังไม่เห็นหน้ากินเขาอยู่หมด ที่ตัว มีบักแตงบักเม่าบักทุเรียนกินบ่อยู่ในนิพพานน่ะ คืออยากไปนิพพานอย่างนี้ผมบอกเดี๋ยวไปหรอกเขาอยากไปแต่สวรรค์เป็นตัว สวรรค์ก็ยัง สวรรค์เขายังคืออย่างเขาว่าจักซ้ำอย่างนี้นะ วันนิพพานแห่งเป็นที่ดีโอ้ยบ่ได้ไปนี่นิพพานบ่เกิดบ่แก่บ่เจ็บบ่ตายโอ้ยไปซะไปไป เชิญหลอดคอยบ่ไปอย่างที่แต่เขาว่าบ่พอชดเท้าซ้ำได้เด้ นั่นบ่ ควรซ่อนนี่นี่เมืองนิพพานเป็นอย่างบนซ่อนโอ้วันบ่เกิดบ่แก่บ่เจ็บบ่ตายบ่เจ็บบ่ปวดอย่างว่า คอยบ่ไปดอกเนี่ยบ่ม่วนเขาว่าเนี่ยเฮ็ดจังได๋ พอตัวนี้ก็ยังอยากหัวอยากให้บ่แห้งตัว มันเป็นอย่างนี้โลกนี้มันเป็นอย่างนี้ตัว เพราะฉะนั้นให้รู้ว่าทำอะไรทำด้วยความรู้อย่าทำด้วยไม่รู้ไม่เข้าใจ มองอะไรมองให้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงอะไรยังไงถูกต้อง นี่มันทำตามเรื่องมันแก้แก้ตามเรื่องที่เกิดมาแล้วแก้ทุกข์ขึ้นตัว เอาข้าวมากินแก้ทุกข์มัน เอาน้ำมาดื่มมันแก้ทุกข์มันทุกข์แล้วก็มาแก้ตัว เป็นสั่นเพราะฉะนั้นเมื่อนี้ญาติโยมทุกคน มาทำบุญ ทั้งไก่ทั้งไก่บนได้กระทั่ง ผู้รวยผู้จน เป็นของธรรมดา เอาไหว้พระซะรับศีลจังหน่อย อารังสัมมาพร้อมกันเด้อนั่งคุกเข่าผู้ชาย นั่งคุกเข่าพนมมือแล้วก็กราบลงเด้อกระตันมันสิ ทำนองของธรรมของผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พาเห็นว่ามันจะเบิดมันจะสุดสวยไปถ้าบ่ส่งไว้ ถ้าผู้ทำได้เว้นแต่ผู้คนป่วยทำหมด เอากราบ กราบเราอารังสัมมาพร้อมกันดีล่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ